สวัสดีค่ะ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ อาคารกรมพระศรีสว่างควัฒน โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ และพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ประทับคู่สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี ณ อาคารวิทยาลัยแพทยศาสตร์ ศรีสว่างควัฒน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงฉายพระฉายาลักษณ์ร่วมกับสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี และพระราชทานพระวโรกาส ให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายของที่ระลึก ซึ่งเป็นภาพจิตรกรรม สองสีพี่น้อง วาดโดยนายปัญญาวิจินทนสาร ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์จิตรกรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รูปแบบของผลงานเป็นศิลปะแนวพ็อปอาร์ต การใช้สีสันหลากหลาย ให้ภาพดูร่าเริงสดใส สอดคล้องกับรูปบุคคลในภาพเยาว์วัย องค์ประกอบหลักของภาพเป็นรูปวงกลมที่มีภาพสองพระองค์ เมื่อยังทรงพระเยาว์ ด้านบนของรูปวงกลม ประกอบด้วยวงรีสองรูป มาประกอบกัน ให้เป็นสัญลักษณ์ เป็นรูปใบหน้าของกระต่าย หมายถึงปีเถาะ ซึ่งเป็นปีนักษัตริย์ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ส่วนรูปวงกลมขนาดและสีต่างๆกัน เป็นสัญลักษณ์ของสีประจำวันประสูติของแต่ละพระองค์ การเขียนภาพเป็นระนาบสองมิติ จัดวางองค์ประกอบของวงกลม น้ำหนักสีของวงกลม ต่างช่วยให้เกิดมิติ สร้างความลึกตื้นแบบลวงตา และแสดงความล่องลอยเคลื่อนไหวอยู่รอบๆ วงกลมที่เป็นศูนย์กลาง สร้างความสนุกสนานเบิกบานใจของเนื้อหาในภาพ ขอขอบคุณภาพและข่าว จากเพจโบราณนานมาค่ะ